สวัสดีค่ะ บทเรียนโหร EP ที่ 34 นะคะ อสีติธาตุนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนเกี่ยวกับอสีติธาตุแต่ก่อนที่เรามาเรียนอสีติธาตุเรามาทบทวนเกี่ยวกับเรื่อง ดาวต่างดาวก่อนว่าเป็นธาตุอะไรนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรียนไปแล้ว ก่อน เกี่ยวกับ ธาตุต่างๆนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับดาวว่าดาวเป็นธาตุอะไร แต่เดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวมาดูดาวดวงแรกนะคะ คือดาวอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นธาตุไฟนะคะ ดาวจันทร์นะคะ ก็จะเป็นธาตุดินนะคะ ดาวอังคารก็จะเป็นธาตุลมนะคะ ดาวพุธธาตุน้ำนะคะ ดาวพฤหัสธาตุดินนะคะ ดาวศุกร์นะคะคือธาตุน้ำนะคะ ดาวเสาร์คือธาตุไฟนะคะ และก็ ราหูคือธาตุลมนะคะ ทีนี้อสีติธาตุนั้นนะคะ ที่เรามาเรียนอสีติธาตุกันเขาบอกว่าอสีติธาตุถ้ายิ่งกลุ่มลัคนาแล้วนะคะ ดวงที่ได้อสีติธาตุกลุ่มลัคนาเนี่ยจะเป็นดวงแบบว่า พอกับอุดมเกณฑ์อนารักเกณฑ์หรืออัมพุเกณฑ์เลย เป็นดวงที่ให้คุณอย่างแท้จริงนะคะ ซึ่งให้คนสูงส่งเลยนะคะ ถ้ากรมลัคนา แต่ถ้าอยู่ในเรือนอริมรณะหรือวินาศอย่างเงี้ยนะคะ ก็ มันไม่ได้ให้คุณนะคะ ก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะคะ แต่วันนี้เรามาเรียนอสิติธาตุ อสิติธาตุคืออะไรนะคะ อสิติธาตุนะคะ เป็นดาวนะคะ เป็นดาวธาตุดวงเดียวกันนะคะ เป็นดาวธาตุเหมือนกันนะคะ และก็อยู่ในเรือนธาตุเดียวกันนะคะ เช่นนะคะ ดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ใน เรือนราศีเมษนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นธาตุไฟนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์นะคะ เป็นธาตุไฟเหมือนกันนะคะ เขาอยู่ในเรือนธาตุไฟเช่นกันคือราศีเมษเขาก็จะได้อสีติธาตุนะคะ แล้วเขาก็จะได้อสีติธาตุที่เป็นขั้นที่1ด้วยนะคะ เพราะว่าอสีติธาตุขั้นที่1อยู่ใน ราศีทวารนะคะ ซึ่งราศีทวารนั้นก็จะมีทั้งหมด4ราศีนะคะ ซึ่งราศีแรกก็เป็นราศีเมษนะคะ เป็นราศีธาตุไฟ ราศีที่2นะคะ เป็นราศีธาตุน้ำก็คือราศีกรกฎนะคะ ส่วนราศีที่3นั้น ก็เป็นราศี ธาตุราศีตุลนะคะธาตุลมนะคะอยู่แล้วก็ราศีที่4ก็เป็นราศีธาตุดินนะคะ เป็นราศีมังกรที่เป็นทวารนะคะ ราศีทวาร ซึ่งถ้าสมมติได้อสิติธาตุเนี่ยก็จะให้คนสูงสุดนะคะ ซึ่งให้คนในเรื่องการ ความรุ่งเรืองนะคะ หรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆก็ได้นะคะ ซึ่งมันจะให้คนเจ้าชะตาอย่างดีเลย ยิ่งกุมลัคนาแล้วนะคะ ก็สมมติว่าคนมีลัคนาราศีเมษเหมือนกัน แล้วก็มีดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์เนี่ยเขากลุ่มลัคนา ราศีเมษเนี่ยก็จะให้คนสูงส่งนะคะแม้ว่าดาวเสาร์จะได้มาตรฐานเป็นนิจซึ่งมาตรฐาน ไม่สูงมากมาตรฐานคือมาตรฐานต่ำเลยก็จริงแต่ว่ามาตรฐานเป็นนิจหรือเป็นประเนี่ยถ้าสมมติว่าอยู่ในเรือน เขาเรียกว่าอยู่ในเรือนราศีทวารและก็กุมลัคนานะคะแล้วก็ได้อสิติธาตุนั้นก็ยังให้คนสูงส่งเช่นเดิมนะคะเหมือน ธาตุลมอย่างเงี้ยนะคะธาตุลมเนี่ยก็มาดาวอังคารเป็นธาตุลมนะคะแล้วก็ราหูก็ธาตุลมนะคะแล้วก็อยู่ในเรือนธาตุลมก็คือเรือนราศีตุลนะคะซึ่งดาวอังคารนั้นเขาจะได้มาตรฐานประนะคะเขาก็จะได้อสิทธิธาตุเหมือนกันนะคะถ้ากรมลัคนาเขาก็จะให้ผลที่สูงส่งเช่นกันนะคะให้ผลดีนะคะในเรื่องต่างๆนะคะความร่ำรวยหรือว่าในเรื่อง บารมีนะคะก็จะให้ผลในทางด้านที่ดีนะคะ ทีนี้อสิทธิธาตุธาตุน้ำนะคะอยู่ในราศีทวารนะคะก็จะมีดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธกุมกันนะคะถ้าสมมติธาตุดินนะคะก็จะมีดาวจันทร์นะคะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีดาวจันทร์นี่เป็นประนะคะมาตรฐานดาวพฤหัสบดีเป็นนิจนะคะแต่เขาได้อสิทธิธาตุเขาก็ให้คุณค่าที่ดีขึ้นนะคะซึ่งถ้ากรมลัคนาด้วยแล้วยิ่งให้คุณค่าที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่าเขาบอกว่า ในบางตำรานะคะเขาก็จะคิดในบางตำราเขาจะบอกว่าอสิทธิธาตุเขาจะนับแค่ในเรือนที่อยู่ในเรือนทวารแต่ในบางตำรานั้นสามารถที่อยู่ในเรือน ราศีธาตุชั้น2ชั้น3ได้นะคะเช่น มันจะมีชั้นราศีธาตุชั้น2ชั้น3เช่น ในเรือนของ ราศีธาตุไฟนะคะ ราศีธาตุไฟก็จะมีราศีสิงห์นะคะถ้าสมมติอยู่ในราศีสิงห์ก็ได้คนเหมือนก็ให้คนเหมือนกันแต่จะให้คนลดหลั่นลงมานะคะเพราะว่ายังไม่ได้อยู่ในราศีทวารนะคะ อีกราศีหนึ่งก็คือราศีธนูนะคะ ธนูนะคะเขาจะให้คนเช่นกันนะคะถ้าเป็นธาตุไฟนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูราศีธาตุน้ำนะคะที่จะให้คนเหมือนกันนะคะเขาจะให้คนลดหลั่นกันไปนะคะมีธาตุ มีราศีมีนนะคะอันนี้นะคะ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ธาตุดินนะคะมีราศีพฤษภนะคะ เป็นอสีติธาตุนะคะ แล้วก็ราศีกันนะคะ ก็ให้ เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูธาตุลมนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ธาตุลมนะคะ ธาตุลมมีเมถุนนะคะราศีเมถุน นะคะ แล้วก็ ราศีกุมนะคะ ซึ่งเขาอยู่ในเรือนธาตุเดียวกันนะคะ ค่ะ ทีนี้ อันนี้ก็จะให้คุณลดหลั่นลงมานะคะทีนี้มันก็จะมีคำกรอนที่อาจารย์ต่างๆเขามีคำกรอนอยู่สำหรับ เรื่องอสิติธาตุนะคะเขาบอกว่าอาทิตย์กับเสาร์คู่นี้เดโชนะคะ ปัทวีครูจันโทแนะไว้นะคะอสุรินคุมโมคือธาตุลมแห่นะคะพุธสุกสองนี้ไซธาตุน้ำทะแดงนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะธาตุทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีกำลังของธาตุอยู่ด้วยที่เขากุมกันนะคะซึ่งธาตุไฟเนี่ยก็จะคุมกันจะได้กำลัง12นะคะไม่ใช่กำลังทักษะนะคะกำลังธาตุนะคะได้กำลัง12ธาตุดินก็จะได้กำลังที่30นะคะ ส่วนธาตุลมจะมีกำลัง22นะคะแล้วก็ธาตุน้ำมีกำลังที่16รวมกันแล้วก็จะได้เท่ากับ80นะคะเขาก็จะเรียกว่าอสิติธาตุเช่นกันนะคะ ทีนี้นะคะธาตุนะคะ แต่ละเรือนขอโทษที เหมือนธาตุแต่ละเรือนเนี่ยเขา จะเรียก ธาตุไฟก็เรียกว่าอสิติธาตุธาตุไฟนะคะธาตุลมก็เรียกว่าอสิติธาตุธาตุลมนะคะ แล้วก็ ธาตุน้ำก็เรียกว่าอสิติธาตุธาตุน้ำนะคะธาตุดินก็เรียกอสิติธาตุธาตุดินนะคะแต่เขาก็จะมีชื่อนะคะมีชื่อของเขาอยู่ที่เขาเรียกว่าจรเขาจะ มีชื่อที่ว่าเขาเรียกว่าชื่อธาตุนะคะเหมือน อาทิตย์นะคะอาทิตย์กุมกับเสาอย่างเงี้ยนะคะ อาทิตย์กุมกับเสานะคะ เขาก็จะมีชื่อเรียกเหมือนกันนะคะที่ ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะคะซึ่งเขาจรอยู่ราศีแม่ธาตุคือ ราศีทวารนะคะก็จะเรียกเตโชธาตุนะคะ พุธกุมกับ ดาวศุกร์นะคะ ในราศีกรกฎนะคะธาตุน้ำซึ่งเขาก็จะเรียกนะคะว่า อาโปธาตุนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ธาตุลมนะคะธาตุลมก็จะกลมใน ทวารธาตุเหมือนกันนะคะ ราหูกุมกับอังคารนะคะ เขาจะเรียกเป็นวายโยธาตุวายโยก็แปลว่าลมนะคะทีนี้เรามาดูอีกธาตุหนึ่งธาตุสุดท้ายคือธาตุดินนะคะธาตุดินอันนี้มาตรฐานเขาก็ไม่ได้สูงเนาะถ้ากลมกันอยู่ใน มังกรนะคะ ซึ่งกลุ่มกันในมังกรก็มี นะคะเขาจะเรียกว่าปัทวีธาตุนะคะ ซึ่งดาวที่กลุ่มกันเนี่ยเขาก็จะมี อาจจะมีแบบว่า สักครู่นะคะจริงๆแล้วนะคะดวงอสีติธาตุเนี่ยที่กลุ่มเขาบอกว่าดาวกลุ่มลัคนานะคะซึ่งมันก็จะหายากมากเลยนะคะ ในคนที่เกิดมามันจะมีน้อยมากที่จะได้เจออสีติธาตุที่กลุ่มลัคนาและอยู่ในทวารธาตุนะคะที่รู้มานะคะซึ่งเขาบอกแล้วว่าจะส่งผลเมื่อกี้บอกว่าส่งผลเรื่องชะตาเรื่อง บุญวาสนาอย่างเงี้ยนะคะซึ่งบางคนอ่ะเกิดมาเป็นเด็กวัดหรือว่าเกิดมาต่ำต้อยแต่ก็เขาก็สามารถที่จะสร้างฐานะให้ขึ้นมาสูงได้นะคะซึ่งบางคนนะคะเขาก็ อาจจะเด่นในการรับราชการทหารนะคะแล้วก็ คือเขาจะเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตามีบุญบารมีนะคะซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยเขาอาจจะเกิดมาในฐานะที่ไม่ร่ำรวยหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ทำให้เขาเติบโตขึ้นมาแล้วมีฐานะที่ร่ำรวยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอย่างเงี้ยนะคะคล้ายๆฮุนเซนอย่างเงี้ยค่ะก็ได้อยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้ดวงฮุนเซนนะคะคือยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอสิทธิธาตุเนี่ยถ้ามีเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าบางคนเขาจะได้ที่ดูดวงอะนะคะดูดวงของแต่ละคนหรือว่าลูกดวงอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องดูว่าเขาได้อสิทธิธาตุหรือเปล่านะคะถ้าสมมติว่าเขาได้อสิทธิธาตุเขาเป็นเรือนการเงินอย่างเงี้ยแต่เขาได้อสิทธิธาตุกลุ่มอยู่เนี่ยแต่มาตรฐานเขาไม่ได้สูงเนี่ยแต่จริงเขาอาจจะไม่ได้ขาดเงินนะคะเราก็ต้องดูด้วยนะคะซึ่งเขาก็อาจจะมีฐานะที่ดีหรือว่าแรกๆเขาเกิดมาอาจจะฐานะยังไม่ได้สูงเท่าไหร่แต่ว่าเมื่ออายุมากขึ้นเขาก็อาจจะมีฐานะที่ดีขึ้นนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็เรียนอสิทธิธาตุคร่าวๆกันไปนะซึ่งนักเรียนก็สามารถไปค้นหาเรื่องอสิทธิธาตุได้เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าเขาก็จะมี รายละเอียดปลีกย่อยอีกนิดนึงนะคะที่สามารถที่จะลงรายละเอียดหรือลงลึกเข้าไปนะคะเราก็ต้องดู อ่านของอาจารย์หลายๆคนนะคะซึ่งมันก็จะมีหลายตำรานะคะซึ่งบางอาจารย์บางคนเขาก็จะเน้นแค่ที่เป็นอสิทธิธาตุที่อยู่ในราศีทวารนะคะแล้วก็กลุ่มลัคนาหรือว่าอาจจะไม่กลุ่มลัคนาก็ได้นะคะแต่ว่าเขาได้อสิทธิธาตุอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ต้อง มาดูด้วยเป็นเจ้าเรือนอะไรเนาะเพราะว่า แม้ว่าเป็นธาตุเดียวกันเราก็อาจจะเขาเรียกทำนายผิดนะคะต้องเอาเรือนเอาอะไรเงี้ยมาผสมด้วยนะคะซึ่งเขาก็อาจจะได้ผล ในเรือนนั้นๆนะคะซึ่งอาจจะได้ผลในด้านนั้นๆนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็โหรรีวิวนะคะก็ มีเพียงเท่านี้นะคะถ้าอยากสนับสนุนช่องนะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปนะคะหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะขอบคุณมากค่ะ